أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับเข้าสู่รายการวิถีรอมฎอนปีที่ 8 รายการจัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะออกอากาศตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางทบ.5 แห่งนี้ครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอิรฟาน วะฮามะ
และดิฉันวิลามนอรอเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราพบกันเป็นวันพฤหัสแรกของเดือนรอมฎอนนะคะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยเปี่ยมศรัทธาและหวังในผลบุญเขาจะได้รับการอภัยโทษจากความผิดบาปที่ผ่านมาของเขารายงานโดยบุคอรีและมุสลิม
คุณผู้ชมครับรายการวิถีรอมฎอนวันนี้จะมีเนื้อหาสาระอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับจะเริ่มต้นกันด้วยช่วงแรกนะครับช่วง Halal Insight ครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเกี่ยวกับเทคโนโลยี Plant based ครับผม
และในช่วงที่2ค่ะช่วง Halal Route วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ โก๋นักบิน คุณณัฐธรและขวัญเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ไปครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกับช่วง Halal Insight กับดิฉันนุริซันมหมัดค่ะ ที่จะนำข้อมูลข่าวสารในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ จากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้มาพูดคุยในเรื่องของ plant based หรืออาหารจากพืชกันแล้วนะคะว่า plant based นั้นคืออะไรนะคะ วันนี้เราจะได้มาฟังในเรื่องของการประยุกต์ใช้หรือเทคโนโลยีที่จะมาใช้ในการผลิตค่ะ ซึ่งดิฉันนั่งอยู่กับวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรก ดร.พรพิมลหรือดร.ฮามิดามหมัดนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอีกท่านหนึ่ง ดร.อนัทเด่นยิ่งโยชน์นะคะ ก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของ plant based ค่ะ ว่า จะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่นำมาผลิตหรือว่าทำเป็นนวัตกรรมในเรื่องของอาหารจากพืชค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากในเรื่องของเนื้อสัตว์นะคะ ว่าจะทำไงให้มันเหมือนกับเนื้อสัตว์จริงๆค่ะ
ค่ะ เรื่องเทคโนโลยีจาก plant นะคะหรือการนำพืชเนี่ยมาใช้ทำเป็นอาหารเนี่ยตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากนะคะด้วยเหตุผลก็คือมีความกังวลนะคะในเรื่องของสุขภาพและก็ความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการ
ค่ะ อืม
ทำปศุสัตว์เลี้ยงวัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่เราเห็นอันดับแรกเลยนะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีการทำสเต็กนะคะสเต็กเนื้อนะคะทำยังไงให้เนื้อเนี่ยมีความแดงมีความเหมือนเนื้อสเต็กที่เรารับประทานมากที่สุดโดยใช้พืช
อืม ค่ะ
องค์ประกอบหลักของมันเลยนะคะของการที่จะทำให้เป็นเนื้อเนี่ยก็จะใช้พืชประเภทพวกถั่วนะคะหรือข้าวโพดแต่ทีนี้มันจะมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาก็คือว่านอกจากจะใช้โปรตีนหลักที่เป็นถั่วแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะให้
อืม
มีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อได้นะคะ
อื ม
ซึ่งการคิดค้นเนี่ยก็ได้มาจากบริษัท Motif นะคะ Foodwork เนี่ยเขาได้พัฒนาร่วมกับ University of Guelph ประเทศแคนาดา
อืมค่ะ
เขาพัฒนาร่วมกันนะคะโดยการเหมือนคล้ายๆกับเอาไขมันพืชนะคะมาอัดแล้วก็รีดนะคะลงบนแผ่นโปรตีนแล้วก็ เทคนิคของเขาก็คือเขาจะทำให้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นในภาพนะคะเขาจะทำให้มัน มีความลวดลายนะเหมือนกับเนื้อลายที่เรารับประทานเวลาเราไปกินชาบูเราจะเห็นนะคะว่าเนื้อมันมีความเป็นเนื้อลายเนี่ยเขาทำยังไงเขาก็
อื มค่ะค่ะ อะฮะ
ใช้พืชนะคะแล้วก็ผสานกันกับโปรตีนทำให้มันมีความเป็นลายมากที่สุดแล้วก็ไม่หลอมละลายไปตามอุณหภูมิ
อืม อื
นะคะเทคโนโลยีนี้เขาก็นอกจากนี้นะคะเวลากัดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีความฉ่ำเนื้อเขาก็จะเรียกกันว่าเป็น
ม
juicy marble นะคะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของการทำให้เนื้อเนี่ยมีความเป็นเนื้อลายมากที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ อืมก็จะเห็นลวดลายเวลาเราเห็นลายเนื้อสวยๆแล้วก็มีมันแทรกเนี่ยมันรู้สึกอร่อยรู้สึกฉ่ำใช่ไหมคะ
อร่อยใช่ ค่ะ
นอกจากเนื้อสัตว์อะค่ะมันจะมีเรื่องอื่น
ครับผม
ที่เป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
Plant based อะค่ะ
ครับผมจากที่ผมลองศึกษาข้อมูลมานะครับก็ดูในข่าวของเว็บไซต์วิทยาศาสตร์นะครับอย่างที่ล่าสุดนะครับทางบริษัท
ค่ะ
Nestle นะครับเขาก็ได้ทำเป็นทูน่าวีแกนนะครับเขาใช้ชื่อว่า Vuna นะครับเปลี่ยนจากตัว
อืม อืมค่ะ วูน่า
T เป็นตัว V นะครับก็คือเหมือนว่าเขาเป็น plant-based เหมือนกันก็คือเขาใช้วัตถุดิบหลักก็คือถั่วนะครับแล้วก็มีกลูเตนจากแป้งสาลีนะครับแล้วก็หัวใจสำคัญของเขาก็คือเขาใส่น้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
rapeseed นะครับซึ่งน้ำมัน rapeseed ที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือเขาจะทำน้ำมัน canola oil นะครับแล้วก็ซึ่งน้ำมันตัวนี้ครับมันมีโอเมก้า3เยอะดังนั้นเนี่ยเขาทำทูน่าใช่ไหมครับเขาต้องการให้เหมือนว่าให้เป็นทูน่า
อืม ค่ะ
plant-based ที่มีความมีโอเมก้าเป็นส่วนผสมเขาเลยใส่ rapeseed ขึ้นมานะครับเพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือกินไปก็คือได้โปรตีนที่สูง
ค่ะ
คอเลสเตอรอลต่ำแถมได้ โอเมก้า3เหมือนกินกับปลาทะเลน้ำลึกซึ่งข้อดีของเขาก็คือเป็นการลดการจับปลาทะเลน้ำลึกเป็นการรักษาสมดุลหรือว่ารักษาความหลากหลายทางชีวภาพในมหาสมุทรด้วยครับก็ถือว่าเป็น
อืม ชิม อืม
นวัตกรรมหรือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับอุตสาหกรรมอาหารนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ผมหาข้อมูลมานะครับก็อย่างเช่นทำแซลมอนนะครับ
ค่ะ อืม
ทางบริษัทที่ประเทศออสเตรียนะครับ ได้ทำแซลมอนก็คือใช้โปรตีนนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของสาหร่ายนะครับแล้วเพราะว่าสาหร่ายก็มีโอเมก้า3สูงนะครับเขาเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับในร้านอาหารแล้วก็ในอนาคตเขาจะทำเป็นซาซิมิแล้วทำเป็นพวก
ค่ะ อา
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมาจากทะเลที่เป็นแซลมอนนะครับเพื่อที่จะทดแทนการกินแซลมอนสดๆด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะก็น่าสนใจมากๆทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ จากสัตว์น้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นทูน่าหรือแซลมอนซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่นิยมอย่างมากในการทานพวก
ครับผม ใช่ครับ ใช่ซึ่งนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอย่างในข่าวก็คือยังทำเป็นพวก
ค่ะ
กรรเชียงปูทำเป็นปู plant-based ก็เห็นว่าอยู่ในช่วงของการวิจัยกันอยู่นะครับ
อืม
เหมือนว่าเรื่องของกระแส plant-based หรือเทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมอาหารนะครับทางอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าไปมีบทบาทแล้วก็พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมากันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากนี้ค่ะดรพรพิมลยังมีอย่างอื่นไหมที่แบบอาจจะไม่ใช่เนื้อสัตว์หรือว่าสัตว์น้ำอะค่ะ
นอกจากสัตว์แล้วนะคะก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสัตว์นะคะเช่นนมนะคะนมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะนำมาพัฒนาเป็นชีสนะคะชีสเนี่ยปกติแล้ว
อืม
ชาวมังสวิรัติเนี่ยเขาจะรับประทานชีสที่อยู่ในรูปของพืชอยู่แล้วแต่ว่าชีสที่เขารับประทานเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับแป้งมากกว่านะคะจะ
ค่ะ
เวลารับประทานเข้าไปก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเหมือนกับชีสเท่าไหร่นะคะทีนี้ก็มีนักวิจัยนะคะจากประเทศแคนาดาเหมือนกันนะคะก็เป็นUniversity
อืม
of Guelph ประเทศแคนาดาเขาก็ได้คิดค้นแล้วก็จดสิทธิบัตรแล้วคือการนำ
อืม
โปรตีนจาก ข้าวโพดอะค่ะจะเรียกว่าเซอีนนะคะ
ค่ะ อา
ซึ่งเซอีนเนี่ยนะคะได้มาจากข้าวโพดซึ่งจะมี amino acid จำพวกโพลีนเนี่ยสูง Amino acid ตัวนี้จะทำให้ ตัวชีสเนี่ยมีความนุ่มยืดแล้วก็หลอมละลายไปตามอุณหภูมินะคะเพราะฉะนั้นพอเวลาเรานำไปทำเป็นชีสแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเหมือนชีสจริงๆนะคะเทคนิคของเขาเลยก็คือเขาจะใช้ตัวเซอินเนี่ยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ผสมกับแป้งแล้วก็ทำให้มันผสมตามอัตราส่วนที่เหมาะสมซึ่งเขาก็จดลิขสิทธิ์นะคะเขาก็จะมีอัตราส่วนของเขาแล้วก็ทำให้มันขึ้นรูปเป็นชีสได้นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่มีความท้าทายมากนะคะเพราะว่าทำยังไงให้มันมีความนุ่มมีความยืดแล้วก็หลอมละลายไปตามอุณหภูมิได้อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมพอดูแล้วก็น่าจะทำยากอยู่นะคะที่แบบว่าคือเรื่องของอุณหภูมิเวลาเราทานเนาะอย่างพวกมอสซาเรลลาชีสที่ได้จากนมเนี่ยเวลาเราไปทานบน
อืม
สมมุติพิซซาอย่างเงี้ยให้มันชีสมันยืดเนี่ย
ยืด
ครับ
อุณหภูมิต้องได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนา plant based
ค่ะ
ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะที่ไม่ใช่เรื่องอาหารน่ะค่ะ
ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะซึ่งอันนี้ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะคะก็อาจจะหรือว่าอาจจะเคยได้ยินบ้างแต่ไม่ทราบว่าเขาผลิตมาจากพืชนะคะก็จะเป็นเทคโนโลยี
ค่ะ อืม
Plant based Vaccine
ค่ะ
นะคะซึ่งจะขอยกตัวอย่างจากคณะ เภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งทุกท่านอาจจะได้ยิน
เภสัช
บริษัทใบยานะคะคือเขามีการนำ
ค่ะ
ทำ เขาเรียกว่าเป็นโปรตีนจาก เหมือนจำลองโปรตีนขึ้นมาให้มีลักษณะเหมือนกับโควิด
อืม
-19 นะคะเป็นเทคโนโลยีนี้ก็คือเขาจะเรียกว่าเป็น
อืม
recombinant protein นะคะโดยอาศัยการใช้ใบยาสูบเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนเป็นโรงงานผลิตนะคะผลิตโปรตีนนี้ขึ้นมานะ
ค่ะ อืม
อืม
คะแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ฉีดเป็นวัคซีนแล้วก็สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้จริงๆแล้วเทคโนโลยีนี้นะคะมีมานานแล้วค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งเขาใช้ผลิตยาแล้วก็ผลิตวัคซีนตัวอื่นๆมาแล้วแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนไทยนะคะมีความภาคภูมิใจว่าเราผลิตวัคซีนได้นะคะผลิตวัคซีนได้เองแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ อา อืมอันนี้ก็เดี๋ยวให้ทางดรฮามิดาค่ะได้ขยายความอีกนิดนึงเนาะว่าเดี๋ยวอธิบายให้ท่านผู้ชมในเรื่องของวัคซีนเนี่ยคือน่าสนใจมากๆเพราะว่าเวลาเราพูดถึงวัคซีนเราจะเป็นห่วงว่าแบบจะมาจากสัตว์ฮารอมไหมหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาพูดถึงวัคซีนที่ได้พัฒนาจากบริษัทใบยาเนี่ยคือได้มาจากยาสูบค่ะท่านผู้ชมโดยที่
ครับ อืม
เขาเนี่ยอย่างที่ดรฮามิดาได้พูดถึงเมื่อกี้เหมือนกับจำลองโปรตีนที่คล้ายกับสมมุติว่าเราจริงๆจะเป็นโปรตีนจากไวรัสชนิดอื่นก็ได้แต่เราเอา
ใช่ค่ะ โควิด ใช่
เรื่องของโควิดแล้วกัน
ค่ะ
จำลองแล้วก็เอาไปใส่ ในพืชชนิดนี้ใช่ไหมคะที่เขาวิจัยแล้วว่ามันเหมาะสมค่ะ
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วเทคนิคของเขาเนี่ยเขาจะใช้สังเคราะห์โปรตีนให้มีความคล้ายกับโควิด -19 มากที่สุดนะคะโดยเขาจะใช้พืชเนี่ยนะคะเขาจะเอาตัวยีนเนี่ยนะคะใส่เข้าไป
ค่ะ อืม
ในพืชแล้วก็ให้พืชเนี่ยสร้าง
อืม
เป็นเหมือนโรงงานสร้างโปรตีนนี้ออกมา
ค่ะ ผลิตให้ได้เยอะๆเยอะๆแล้วหลังจากนั้นก็สกัดแล้วมาทำใส่ในวัคซีน
ใช่แล้วเป็นว่าใช่ค่ะ ใช่ซึ่ง
อืม
ก็ไม่ได้มีส่วนอะไรที่ต้องใช้สัตว์นะคะ
อืมค่ะน่าสนใจมากๆแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของ ชาวจุฬาลงกรณ์และก็ประเทศไทยเราเองด้วยค่ะ
ใช่ครับอืม
ทีนี้เราพูดคุยกันมากและในเรื่องของ plant based ว่ามี นวัตกรรมอะไรเทคโนโลยีอะไรแล้วก็ ประยุกต์ใช้ในผลิตภัณฑ์อะไรบ้างอย่างนี้ค่ะก็คงต้องพูดถึงประโยชน์สักหน่อยค่ะให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
ครับ ครับผม นะครับสมมติสำหรับประโยชน์ในเรื่องของการบริโภคแล้วกันนะครับเพราะว่า Plant based นี่ก็ถือว่าเป็นโปรตีนทางเลือกโปรตีนทางเลือกจากพืชนะครับซึ่งพอเป็นมาจากพืชนะครับหัวใจสำคัญเลยก็คือเรื่องของคอเลสเตอรอลและไขมันเนี่ยที่จะน้อยกว่าโปรตีนจากสัตว์นะครับนอกจากนี้ยังมีในส่วนของที่เป็นไฟเบอร์ด้วยก็คือกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะป้องกันและเฝ้าระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคอเลสเตอรอลด้วยอย่างเช่นพวกโรคหลอดเลือดโรคความดันนะครับโรคเบาหวานหรือโรคมะเร็งนะครับเนี่ยการที่เรากินเรื่องของโปรตีนทางเลือกเนี่ยก็คือนอกจากสุขภาพแข็งแรงแล้วรวมถึงก็ยังช่วยในเรื่องของการลดความใช้ทรัพยากรสัตว์หรือว่าลดการใช้ของที่เป็นเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
environmental friendly นะครับเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับก็คือเป็นประโยชน์กับตัวเราเองและเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าถ้าเราทานจากเนื้อสัตว์จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการเลี้ยง
ใช่ครับ
คือมันไม่ใช่แค่ตามบ้านที่เลี้ยงแค่ตัว2ตัวเนาะฟาร์มขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
ใหญ่มาก
มันจะเกิด แก๊สเขาเรียกว่าแก๊ส
ของเสียต่างๆ
ของเสียที่มาจากคาร์บอนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ย
คาร์บอน ครับ
เสียไปด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าพอเรามา
ครับผม
ประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำเทคโนโลยีในเรื่องของ
เทคโนโลยี
plant based เนี่ยมันก็ช่วย
ครับผม
ทั้งในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของ
สิ่ง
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 แวดล้อม
แวดล้อม
แวดล้อมด้วยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างที่ทุกท่านได้ฟังไปนะคะจาก2วิทยากรของเรานะคะทั้งดร.อานัทและก็ดร.ฮามิดาค่ะก็จริงๆเป็นประโยชน์มากมายสำหรับคนที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมนะคะก็หันมารับประทานหรือว่าบริโภคในเรื่องของ plant based ได้แต่อย่างที่บอกนะคะว่าplant based จากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้มาทำความรู้จักแล้วว่าได้มาจากไหนบ้างเนี่ยนวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีต่างๆที่ทำให้เหมือนกับมีการผลิตแล้วทำให้มันเหมือนกับเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆให้มากที่สุดเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีความหลากหลายเพราะว่าอย่างเวลาเราทานโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมันก็จะได้
ครับ
โปรตีนหรือว่ากรดอะมิโนหรือสารจำเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เวลาเราทานจากพืชเนี่ยมันอาจจะไม่ครบเราก็ต้องดูตรงนั้นด้วยค่ะว่าต้องมีความหลากหลายวันนี้ทานอันนี้อีกวันนึงก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อที่จะทำให้เราได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะวันนี้นะคะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะและเรา3คนก็เวลาหมดลงแล้วค่ะทั้งดิฉันและก็ดร.ฮามิดาดร.อานัทนะคะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงของ Halal Route กับนูรา
และไอน่าค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ เราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับเจ้าของแฟรนไชส์ปาท่องโก๋ชื่อดังที่มีชื่อว่าโก๋นักบินอร่อยฟินเหมือนบินได้ค่ะ
คุณผู้ชมอยากรู้เคล็ดลับความอร่อยฟินเหมือนบินได้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปค้นหาแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจของเขากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่อนายณัฐธรนามสกุลและขวัญชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับชื่อมุสลิมก็เป็นอับดุลลอฮ์ครับผมปัจจุบันอายุ 40 ปี และดำรงตำแหน่งผู้ช่วยนักบินอาวุโสของบริษัทการบินไทยขับเครื่องบินแบบ Boeing 787 Dreamliners และเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์โกนักบินครับ ที่มาของการทำปาท่องโก๋มันเริ่มมาจากโควิดนะฮะโควิดเนี่ยพอผมได้รับผลกระทบรายได้ขาดหายหยุดบินเป็นเวลานานคือที่มาเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่า อัลเลาะห์ให้อัลเลาะห์ให้จริงๆครับช่วงแรกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมีพี่นักบินที่รู้จักกับผมเนี่ย เขาก็บอกว่า ผมชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะเขาก็บอกว่า หนุ่ม หนุ่มไม่ทำอะไรบ้างเลยเหรอช่วงโควิดรายได้ขาดหาย ผมบอกว่า บางช่วงเนี้ย ถือว่าเป็นข้อดีของผมนะ ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรเนี่ยผมมีเวลาว่างผมขอทำอามานอิบาดะห์ให้เต็มที่ แล้วผมก็บอกพี่คนนั้นว่าเดี๋ยวอัลเลาะห์เปิดทางให้ผมเอง สุดท้ายผมมีเงินเก็บผมก็ใช้เงินเก็บของผมไปเรื่อยแล้วทำอามานอิบาดะห์ของผมไปเรื่อยๆพอเงินเก็บมันเริ่มหมด ผมก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำอะไรเพื่อเป็นรายได้เสริมเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวก็คิดไว้แล้วว่าอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปขายของในตลาดบางกะปิละ แต่อัลเลาะห์ให้เหมือนกันว่าช่วงนั้นอ่ะคือ ปาท่องโก๋ของบริษัทผมอ่ะมันมีชื่อเสียงและคุณแม่ก็อยากทานเราก็ไปศึกษาสูตรไปศึกษาด้วยตัวเองทาง YouTube ไปขอสูตรคนนู้นคนนี้มาสุดท้าย อัลเลาะห์ก็ให้ว่าผมอ่ะมีพี่คนหนึ่งที่ใจดีมากเลยบางคนหนึ่งเนี่ยให้สูตรปาท่องโก๋ผมมาผมก็เอามาปรับทำพอทำกินเสร็จปุ๊บภรรยาบอกว่า พี่ อร่อยกว่าที่เคยซื้อกิน กว่าทุกเจ้าเลยนะสุดท้ายก็เลยเกิดไอเดียว่างั้นเราทำขายไหม พอเราทำขายช่วงแรกๆก็ จะขายยังไงเราไม่มีหน้าร้านพอดีปาท่องโก๋มันรสชาติอร่อยเพื่อนๆอดหนุนก็เอาไปฝากคนนู้นคนนี้ขายดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยคิดทำแฟรนไชส์พร้อมกับระดมความคิดทั้งปรึกษาภรรยาด้วยอะไรด้วยนะ ก็เลยทำแฟรนไชส์ปาท่องโก๋ไปด้วยแล้วเปิดหน้าร้านไปด้วยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สุดท้ายเนี่ย คือมันเกิดมาขึ้นมาได้ไงผมตอบได้คำเดียวเลยที่มันเกิดมานะ ผมเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยในโลกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอัลเลาะห์กำหนดมาหมดแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำปาท่องโก๋ขายเป็นแฟรนไชส์ปาท่องโก๋แต่ ผมเชื่อในกอดอกอดัตของอัลเลาะห์นะฮะว่าอัลเลาะห์ ทำให้เกิดสิ่งนี้เราอดทนและขอดุอาแล้วอัลเลาะห์จะให้ทางเราเองพออัลเลาะห์ให้ทางมาทางนี้ทางปาท่องโก๋เราก็ทำให้มันเต็มที่ทำให้ดีที่สุดสุดท้ายก็บิสมิลลาห์ตะวักกัล อัลเลาะห์นะครับก็คือมอบหมายแด่อัลเลาะห์ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยอัลเลาะห์จะให้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน มันถึงออกมาเป็นโกนักบินอยู่ถึงทุกวันนี้ครับผม เคล็ดลับของผมเลยนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยฮะดุอาครับ ละหมาดสุญูดขอต่ออัลเลาะห์เท่านั้นผมไม่มีเทคนิคพิเศษอะไรเลยครับคือ มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องปาท่องโก๋ของผมเท่านั้นนะคือทุกวันเนี้ยที่ผมใช้ชีวิตเนี่ยจะก้าวเท้าขวาออกจากบ้านหรือว่าจะไปทำนู่นทำนี่จะหายใจเอางี้จะหายใจอ่ะ เป็นความอนุมัติของอัลเลาะห์เท่านั้นถ้าคิดอย่างเงี้ยนะ เราไม่ต้องเครียดเลยอัลเลาะห์วันนี้ให้ริสกีมากอัลฮัมดุลิลละห์สุญูดขอบคุณวันนี้อัลเลาะห์ให้ริสกีน้อยอัลฮัมดุลิลละห์สุญูดขอบคุณเหมือนกัน นะครับคือทุกอย่างอัลเลาะห์กำหนดมาหมดแล้วครับแค่ขอดุอาแล้วก็ทำงานของเราให้เต็มที่ไม่ใช่ว่าเราขอดุอาอย่างเดียวแต่เราไม่ทำอะไรเลยนะ หน้าที่ของผมทำปาท่องโก๋ทำแฟรนไชส์ผมก็มีหน้าที่ ขอดุอาแล้วก็ทำให้มันอร่อยพอทำให้มันอร่อยลูกค้ามันก็มาเองฮะ อย่างอื่นที่จะทำต่อไปในอนาคตก็มีหลายๆอย่างเลยนะตอนนี้ก็มีกาแฟที่มาเข้าคู่กับปาท่องโก๋เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งคือชื่อว่าโมกาไพลอตเป็นกาแฟหม้อต้ม ครับของอิตาลีนะฮะอนาคตก็อยากจะ ทำโจ๊กทำอะไรอย่างเงี้ยฮะคือพัฒนามันไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายที่มันจะต้องทำได้หรือทำไม่ได้เราแค่ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเราแค่มอบหมายแต่ของแต่อัลเลาะห์เท่านั้นนะอัลเลาะห์จะให้ success ก็คือ success อัลเลาะห์จะไม่ให้ก็คือไม่ได้อัลฮัมดุลิลละห์อย่างเดียว ปัจจุบันนี้เหรอครับคิดว่าผมประสบความสำเร็จเลยหรือเปล่าใช่ไหม ในความคิดของผมนะผมว่าไม่ ผมว่าในความคิดของผมเนี่ยชีวิตคนเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จคืออะไรความคิดของผมตอนนี้คือถ้าผมประสบความสำเร็จคือผมได้ตายในอิสลาม ตายด้วยกะลิมอชะฮาดะห์อัชฮะดันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดันมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ตายด้วยกับการเข้าสวรรค์นั่นคือประสบความสำเร็จทุกวันนี้ที่รายได้ที่มันเข้ามามันอาจจะเป็นบททดสอบของผมก็ได้การประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จของผมนั้นในความคิดของผมนั้นมันบอกอะไรเราไม่ได้เลยในดุนยานี้แต่ถ้าเราขึ้นอยู่จิตใจเนี่ยขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์เท่านั้นนะ ผมว่า มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง คือผมอยากให้คำแนะนำยิ่งโดยเฉพาะมุสลิมด้วยกันนะครับ รูกุลอีมานเนี่ยมี6ประการข้อที่6ก็คือเชื่อในกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น การประสบอุทกภัยการประสบ ภัยพิบัติอะไรต่างๆเนี่ยอัลลอฮ์ให้เราเจอทั้งนั้นนะครับหน้าที่ของเราคืออะไรคืออดทนขอดุอาให้อัลลอฮ์ ช่วยเหลือให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันดีกับตัวเราเสมอนะครับสมมุติว่าคนที่กำลังป่วยเป็นด้วยโรคโควิดนะครับก็ขอดุอาอัลฮัมดุลิลละห์ขอดุอาให้เราหายถ้าอัลลอฮ์ให้เราหายเนี่ย ถ้าอัลลอฮ์ให้เราหายในโควิดเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าเราหายแล้วเราก็จะทำอามัลอิบาดัตเพื่ออัลลอฮ์ให้มากยิ่งขึ้นนะฮะการที่ป่วยเนี่ย มีหะดีษบ่งบอกว่าอัลลอฮ์กำลังชำระบาปของเราอยู่นะครับแต่ถ้าอัลลอฮ์ให้เราไม่หายอัลลอฮ์ให้เราตายก็อัลฮัมดุลิลละห์ใครที่ ยังสุขสบายดีอยู่ก็ขอดุอาให้เพื่อนพี่น้องให้เขาเนี่ยผ่านบททดสอบตรงนี้ไปได้นะครับทุกอย่างอัลลอฮ์กำหนดมาหมดแล้วไม่ว่าจะจนหรือไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะสุขภาพดีไม่ว่าจะสุขภาพไม่ดีนะครับเรามีหน้าที่ อดทนกับบททดสอบแล้วก็ขอดุอาถ้าอัลลอฮ์ให้ในโลกนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้แล้วคุณยังประสบผลที่แบบว่ายังแย่แย่แย่ลง ขอให้คุณอดทนอดทนอดทนขึ้นนะครับผมเชื่อว่า อัลลอฮ์จะให้คุณในอาคิเราะห์ครับผม แฟรนไชส์โก๋นักบินเนี่ยนะครับก็อยากจะเชิญชวนเลยแล้วกันว่าพี่น้องมุสลิมอยากจะถ้าใครยังติดปัญหาไม่อยากทำอะไรไม่คิดจะทำอะไรไม่ออกก็ปรึกษากันได้นะครับเพราะว่าอยากจะทำให้ตรงเนี้ยให้เป็นฮาลาล 100% มุสลิมเนี่ยสบายใจที่จะทานนะครับตอนนี้ของผมก็มี2แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจไซส์ M กับไซส์ L นะครับราคา 39,000 นะครับชุดเล็กราคา 79,000 ชุดใหญ่ 39,000 เนี่ยก็อาจจะต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับส่วน 79,000 ก็อุปกรณ์ครบพร้อมขายนะครับแล้ว อินชาอัลลอฮ์ถ้าได้เข้ามาร่วมธุรกิจกับผมแล้วเนี่ยผมก็ยึดถือหลักการในการทำธุรกิจด้วยกับศาสนายึดอยู่กับอัลลอฮ์ก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อคนที่มาซื้อเนี่ยไว้ใจได้ว่าผมจะดูแลให้ดีให้เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างที่ผมทำให้ทุกคนเห็นแล้วการขายปาท่องโก๋ธรรมดาธรรมดาเนี่ยที่มันรายได้ไม่มากเนี่ยแต่ถ้าเราทำมันด้วยความจริงใจแล้วเรามอบหมายแด่อัลลอฮ์แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทำให้ ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จได้ครับผม การทำธุรกิจไหนจะแบ่งเวลาการเป็นนักบินไหนจะแบ่งเวลามาทำธุรกิจไหนจะแบ่งเวลาการเป็นทำอามานะฮะ บอกตรงเลยเราต้องลำดับความสำคัญของชีวิตก่อนว่าอะไรเนี่ยมันสำคัญกับเรามากที่สุด ส่วนตัวผมอามาอิบาดัตต่ออัลลอฮ์มันไม่ใช่ภาระนะมันคือหน้าที่อัลลอฮ์ให้ละหมาดมาเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องละหมาด ต่อให้เราทำหน้าที่ยุ่งแค่ไหนเราต้องปลีกตัวเวลามาละหมาด ต่อให้เราอยู่บนเครื่องผมก็จะมีวิธีละหมาดต้องในเวลาด้วยนะไม่กอดอนะฮะไม่กอดอกอดอถือเป็นบาปเพราะฉะนั้นหน้าที่เนี้ยสำคัญที่สุดเราต้องจัดอันดับ ความสำคัญเขาเรียกจัดอันดับ priority ของชีวิตนะครับว่าเราต้องทำอามันอิบาดัตก่อนนะฮะ แล้วส่วนเราจะทำที่ไหนอย่างผู้ชายเนี่ยสะดวกนะครับสะดวกมากเลยเราไปตรงไหนเราละหมาดตรงไหนก็ได้ขอให้เป็นที่สะอาด ส่วน การดูแลธุรกิจก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าเรายึดมั่นในหลักการศาสนาอิสลาม เรามีเวลาที่ไหนทำอามานเสร็จแล้วเราก็มาหาเลี้ยงครอบครัวมีหน้าที่อัลเลาะห์มีหน้าที่มอบหมายหน้าที่ของผู้ชายให้ดูแลครอบครัวเราก็มาทำงานทำอะไรเพื่อหาเลี้ยงหาริสกีให้แก่ครอบครัวเพราะฉะนั้นทำธุรกิจอะไรทำให้เต็มที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเริ่มต้นด้วยบิสมิลลาห์เริ่มต้นด้วยบิสมิลลาห์ตะวะกันอัลลอฮ์และเรามอบหมายแด่อัลลอฮ์ทุกอย่างในชีวิตนะครับอัลลอฮ์จะให้ริสกีมากน้อยอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยคือหลักการการจัดความสำคัญของชีวิตเนี่ยมันมาแค่นี้เองคืออันดับแรกเลย1เราทำอามานอย่าให้ขาด2ดูอานะฮะ3แล้วก็วันนี้เราไปบินเราก็ต้องเตรียมบิน วันนี้เราหยุดเราหยุดปุ๊บเราก็มาทำธุรกิจของเราแค่นั้นเองครับทุกอย่างโดยรวมมันก็คือ หนึ่งเดียวเลยคืออัลอิสลาม สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณรายการวิถีรอมฎอนนะครับที่มาสัมภาษณ์โกนักบินและสัมภาษณ์ชีวิต ของผมนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้ที่กำลังประสบภัยหรือว่ากำลังท้อแท้ในการใช้ชีวิตกำลังหลงทางนะครับยิ่งโดยเฉพาะมุสลิมนะฮะคือผมก็จะพูดให้แนวคิดว่าเรายึดติดกับอัลเลาะห์ไว้เนี่ยเราจะไม่ผิดหวังแน่นอน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้นะคะเราก็ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณหนุ่มมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากสัมผัสความอร่อยฟินเหมือนบินได้ มากันได้ที่โก๋นักบินค่ะ
และวันนี้เวลาของพวกเราก็ได้หมดลงแล้วสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับรายการทั้ง2ช่วงที่เราได้นำเสนอไปเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ
คุณผู้ชมครับ ท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันได้กล่าวว่าเมื่อท่านมีชีวิตในยามเย็นท่านอย่าได้รอจนกระทั่งยามเช้าเป็นอันขาดและเมื่อท่านมีชีวิตในยามเช้าท่านก็อย่าได้รอจนกระทั่งยามเย็นเช่นเดียวกันรายงานโดยอัลบุคอรี
คุณผู้ชมคะรายการวิถีรอมฎอนยังคงครบรสไปด้วยสาระและความรู้ที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมในทุกๆวันตลอดทั้งเดือนรอมฎอนเลยนะคะตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีค่ะทางททบ.5 แห่งนี้คุณผู้ชมตื่นมาทานข้าวสะฮุดแล้วอย่าลืมเปิดช่อง 5 รายการวิถีรอมฎอนปี 8 นะคะ
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับเวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ